บิ๊กโจ๊กเผยหลังประชุมยังไม่พบกำนันนกมีความผิดเอี่ยวฮั้วประมูลและเลี่ยงภาษี วันที่ สิบเก้า กันยายน เพจโหนกระแสได้เผยข้อความว่า บิ๊กโจ๊กเผยหลังประชุมยังไม่พบกำนันนกมีความผิดเอี่ยวฮั้วประมูลและเลี่ยงภาษี เร่งสืบสวนขยายผลตรวจสอบกว่า หนึ่งพันห้าร้อย โครงการ หากพบเจ้าหน้าที่ของรัฐเกี่ยวข้องดำเนินการตามกฎหมายพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล รองผบตร.เปิดเผยภายหลังการประชุมวิดีโอคอลคอนเฟอเรนซ์ที่ประชุมกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด ว่า ขณะนี้จากการตรวจสอบยังไม่พบว่านายประวินจันทร์คล้ายหรือกำนันนกมีความผิดเกี่ยวกับเรื่องฮั้วประมูล การเลี่ยงภาษีแต่อย่างใด โดยให้ชุดทำงานที่ประกอบด้วยหลายหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญไปตรวจสอบแต่ละภาคส่วนในทุกมิติเช่น สตง.ตรวจสอบเรื่องการฮั้วประมูล ปปง.ตรวจสอบเส้นทางการเงิน และปปท.ตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหรือไม่ ไม่ได้กำหนดกรอบเวลา แต่จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุด และสามารถชี้แจงต่อสังคมได้ ยืนยันแม้ตอนนี้จะยังไม่พบความผิด แต่สามารถตรวจสอบโครงการทั้งหมดที่มีกว่า หนึ่งพันห้าร้อย โครงการของกำนันนกทั้งสองบริษัทที่ได้งานภาครัฐย้อนหลังได้ทั้งหมดซึ่งหากมีการกระทำผิด เชื่อว่าจะต้องทิ้งร่องรอยหรือหลักฐานไว้อย่างแน่นอน แม้ว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีการร้องเรียนมาก่อน ก็อยากให้คนที่ถูกข่มขู่ทำร้ายลอบยิง มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยอมรับว่า หากพบว่ามีความผิดเพียง หนึ่งถึงสอง คดี จะสามารถทำการตรวจสอบและยึดทรัพย์ในโครงการที่พบความผิดเท่านั้น ไม่รวมทรัพย์สินอื่นที่มีมูลค่ากว่า เจ็ดพัน ล้านบาทของกำนันนกจะต้องสืบสวนขยายผล ส่วนกรณีที่เลขาปปท.ระบุพบข้อบ่งชี้ว่ากำนันนกเข้าข่ายมีความผิดฮั้วประมูล แต่วันนี้กลับบอกว่ายังไม่พบนั้น เชื่อว่าเลขาปปท.ซึ่งเป็นนักกฎหมายมีมุมมองหรือข้อมูลบางอย่าง ดังนั้นจำเป็นต้องนำมาพิจารณาเพื่อความรอบคอบในการดำเนินคดี และเพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่ายขอให้ประชาชนมั่นใจการทำหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สำหรับในการตรวจสอบเส้นทางการเงินของกำนันนก ต้องรอหลักฐานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ส่งข้อมูลที่ตรวจยึดได้มาให้ตรวจสอบว่าพบมีความผิดปกติของการได้มาซึ่งทรัพย์สินหรือไม่ คดีนี้ยังไม่มีการร้องเรียนหรือกล่าวหากำนันนก และยังไม่มีการตรวจสอบทรัพย์สินว่ามีการร่ำรวยผิดปกติหรือไม่แต่เบื้องต้นจากการประเมินจากข้อมูลทางข่าว พบว่ามูลค่าทรัพย์สินของกำนันนกมีจำนวนมาก แต่ยังไม่สามารถกล่าวหาอะไรได้ เนื่องจากกำนันนกประกอบธุรกิจหลายอย่าง ต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งหลังจากนี้